สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้ฝนจะมา สาธิตวิธีการชงมอสคอลลาเจนค่ะ เนี่ยค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะ ผู้ที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำอะค่ะ อยากให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งผิวชุ่มชื้นมอสคอลลาเจนช่วยได้ค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการชงดื่มเลยนะคะ ก็คือใส่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เป็นโมเลกุลเล็กๆละลายน้ำง่ายค่ะ อุ้ย อ้าว ลืมน้ำ นี่ค่ะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ 150 ซีซีค่ะ ประมาณเนี้ย ก็ชงดื่ม นี่ค่ะ คนๆนะคะ ละลายง่ายค่ะ เป็นโมเลกุลเล็กๆทำให้ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น ทานก่อนอาหารนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ทานก่อนอาหาร ตื่นขึ้นมาก็ทานก่อนอาหาร 10-15 นาทีค่ะ รสชาติหอมมากเลยค่ะ ชวนรับประทาน น่าทานมากเลย นี่ค่ะ เรียบร้อย อร่อย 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 ทานเลยนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย อยากจะทานเยอะๆ แต่ไม่ได้ค่ะ <laughs> แพง วันละ1ซองก็พอค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาทานได้เลยนะคะ อร่อย ชื่นใจค่ะ ค่ะ ผู้ที่ไม่สน อยากจะมีผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ไม่มีสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ถ้าลองใช้สินค้าเราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงค่ะ ตั้งแต่กล่องแรกเลยค่ะ ซองแรกนี่ก็รู้สึกเลยค่ะว่า มันรู้สึกผิวพรรณมันกระชุ่มกระชวยค่ะ ใครที่ อยากจะ สอบถามรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับดีท็อกลำไส้ แล้วก็มอสคอลลาเจน แล้วก็F4 ค่ะ ลดน้ำชุดลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนคู่กันนะคะ มีคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ แล้วก็ไฟโตวี แถมด้วย F4 3สิ่งนี้ช่วยลดความอ้วนได้ค่ะ ได้เป็นอย่างดี ทำให้เรารู้สึกไม่โทรมผิวพรรณเปล่งปลั่ง ไม่มีปัญหาเรื่องเอฟเฟกต์ตามมาทีหลังอะค่ะ พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ